โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ad of Addiction เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่ากลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไป 7 วันเต็มนะครับ ก็มีคลิปหนึ่งที่ลงไปแล้วก็ฝืนมากนะครับ เพราะว่าอัดอยู่นะครับที่ต่างประเทศนะครับ แล้วปรากฏว่าคลิปมันห่วยแตกมากนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะครับ วันนี้ก็จะมาชดเชยให้นะครับกับ 7 วันที่หายไปนะครับ มาเรามาเริ่มรีวิว patch กันเลยดีกว่านะครับโอลินรัวมากนะครับ เราจะรีวิวนะครับทั้งสิ้น 2 patch พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีอัปเดตมาเมื่อวานด้วยนะฮะมาอันดับแรกนะครับก็ จะพาไปพูดคุยเรื่อง Guild War ก่อนนั่นเองนะครับ เนื่องจาก Guild War ซีซั่น2นะครับ เอ๊ะ3สินะฮะได้จบไปแล้ว นะครับ ก็ได้แจกรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะฮะสำหรับตอนนี้เนี่ย season reward ก็ผมก็เก็บมาแล้วนะครับ และที่ สำคัญที่สุดนะครับก็คือ costume นั่นเองนะครับนี่รอบนี้ก็แจกเป็นของราเชลนะฮะ ลงมาดูนี่ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ นี่อดใจมาเก็บให้ทุกคนได้ดูในคลิปนะครับ กดรับมาปั๊บนี่ก็เป็นชุดราเชลนะครับสำหรับคนที่ กิลหมื่นแต้มขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเหรียญนะครับหรือว่าโทเค็นเนี่ยทั้งสิ้น 10 เหรียญขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ชุดราเชลชุดนี้กันไปอย่างที่แน่นอน นะครับนี่ผมก็เตรียมราเชลไว้ตรงกลางแล้วนะฮะ ไปใส่กันเลยดีกว่านะฮะนี่
귀족처럼 우아하게
ดูว่าตะเก๋
귀족 처럼 귀족처럼 우아하 게
อ๋อน่ารักนะฮะดูโอ้โห มุ้งมิงฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวมีถักเปียด้วยนะครับดาบก็สวยนะครับใส่ไปเลยนะฮะนี่
귀족 처럼 우아하게
ผมรอคอร์สนี้มาคอร์สเดียวนะครับราเชลผม
귀족 처럼 우아하 게
โอ้น่ารักมากๆนะครับพอเอามายืนแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
귀족 처럼 우아하 게
น่ารักมากนะครับก็ตอนนี้ก็ผ่านไปทั้งสิ้น3ซีซั่นแล้วนะครับสำหรับ Guild War นะครับก็จะมี ซีซั่นแรกเป็นรูดี้นะครับซีซั่น2 เป็น
빛 의 뜻 을 섬기는
ไอรีนและซีซั่น 3ก็เป็นราเชลนั่นเอง
너희들은 날 섬 기게 될 거야!
นะครับและตอนนี้ก็ได้เข้าสู่ Pre-season นะครับที่4นะครับก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นชุดอะไร นะครับสำหรับ Pre-season ที่4เนี่ยนะครับก็ได้มีกิจกรรมด้วยนะครับผมเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะครับ กิจกรรมของ Pre-season 4นะครับก็คือนะครับเราลง Guild War นะครับตามปกตินะฮะนี่แบบนี้นะครับลง 1 ครั้งนะครับได้ 50 แจนะครับลง 2 ครั้งได้ 100,000 โกนะครับก็คือเงินนั่นเองนะครับแล้วก็ลง 3 ครั้งนะครับได้ใบสุ่ม gem นะครับ5หรือ 6 ดาวนั่นเอง นะครับก็อย่าลืมไปลงกันซะด้วยนะครับก็เป็น ระยะเวลา 1 อาทิตย์นั่นเองนะครับให้เราได้ร่วมลงกันนะครับก็คือห้ามพลาดเลยนะครับถ้าเกิดอาจจะเก็บรางวัลทั้ง 3 อันนี้นะครับก็เอาเป็นว่าลงทุกครั้งอ่ะง่ายๆนะครับที่มันมีวอลนะครับอย่าลืมแล้วกัน นะครับเวลาจะดูเนี่ยก็กดอะไรเอ่ยดูได้นะครับว่าเขามีวอลกันวันไหนบ้างนี่ตามนี้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะ นะครับกิจกรรมง่ายๆนะครับโอเคผ่านเข้าไปกับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2นะครับ ได้รีเมคนะครับตัวละคร 2 ตัวนะครับก็คือเอสปาด้านะครับกับคารอนนั่นเอง นะครับก็คือเป็นสหายทีมมังกรนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับมาดูที่คารอนกันก่อนนะครับนี่
자연의 섭리는 곧 법이다.
โอ้โหเสียงเกาหลีมันหล่อมากเลยโอ้โหนะครับอันดับแรกนะครับมาดู passive ก่อนนะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับนอกจากการ stun 6 turn แล้วก็คือนะครับคารอนนะครับจะ heal ตัวเองนะครับ 100% นะครับของ Magic Attack ตัวเองนะครับ1ครั้งนะครับเมื่อมันเลือดต่ำกว่า 30% นะครับคือเมื่อเลือดมันต่ำกว่า 30% ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลยเหมือน heal แบบ auto เลยปุ้งขึ้นมานะครับก็ยิ่งMagic Attack แรงเท่าไหร่ก็จะยิ่ง heal แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ 100% นั่นเองนะครับก็ช่วยยื้อชีวิตคารอนให้ยาวนานขึ้นอีกเหมือนคล้ายๆเกือบ1ชีวิตอะเอาง่ายๆนะฮะ skill นะครับ พาไปดู preview ดีกว่านะครับแน่ skill คารอนถ้าจำได้ก็จะมี 2 อันทั้ง heal หมู่ heal เดี่ยวใช่ไหมฮะ heal เดี่ยวเนี่ยนะครับสิ่งที่ปรับก็คือนอกจาก heal เดี่ยว 1 เป้าแล้วเนี่ยนะครับมันยังเพิ่มVoid Shield ให้ 1 ดอกด้วยนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับฟิงนะฮะก็จะแถม Void Shield ให้ 1 ครั้งนะครับก็คือโดนตบแล้ว damage เป็น0นะครับได้ 1 ครั้งนั่นเองนะครับถือว่า heal พร้อมแจก Void ให้ตัวนั้นๆด้วยนะครับแจ่มมากๆนะครับ skill heal หมู่นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันกลายเป็น heal แบบพินไปแล้วนะครับก็คือ heal แล้วมีเด้งต่ออีก2 turn นะครับปกติเนี่ยคารอนมัน heal หมู่ฟลึ่งเดียวแล้วจบเลยใช่ไหมฮะตอนนี้เขาเพิ่มให้นะครับก็คือมี last for 2 turn เห็นไหมครับก็คือจะ heal แล้ววนกลับมาแล้วมันก็ยังเด้งอยู่นะครับเหมือนเอาง่ายเหมือนพินเลยนะครับน้องพินหรือน้องรีน่าของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าแจ่มอีกเหมือนกันนะครับสิ่งที่แลกมาก็คือ cooldown ที่นานขึ้นนั่นเองนะครับก็เพิ่มเป็น74วิกับ115วินั่นเอง นะครับนี่ ก็ผ่านไปสำหรับคารอน นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเอสปาด้านะครับเอสปาด้าผมอยู่ไหนนะนี่เอสปาด้า
편히 잠 드소서.
นะครับอันดับแรกนะครับ passive นะครับเพิ่มขึ้นมาคือบล็อก 100% นั่นเองนะครับทำให้เราถอดโล่บล็อกได้เลยนะครับพวกเกราะบล็อกเนี่ยถอดได้เลยนะครับใส่เลือด2อันไปเลยนะครับนี่อย่างเนี้ยผมยังไม่ได้ถอดนะครับเพราะมันเพิ่งอัพ patch เข้ามาเดี๋ยวผมก็ต้องไปถอดแล้วนะครับเพื่อให้ใส่เลือดไปเลยมันบล็อกแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปใส่บล็อกเพิ่มนั่นเอง นะครับรวมถึงพวก gem ด้วยนะครับเนี่ยผมเศร้ามากเลยเนี่ยไปใส่บล็อกไว้เรียบร้อยแล้วไม่รู้มันจะปรับนะครับตีบวก5ไปแล้วด้วยเศร้าจัง นะครับ มาดูที่ skill 2อันบ้างนะครับ preview ไปเลย นะครับ skill ล่างนะครับก็คือ skill ที่มันติด death เนี่ยที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับก็เพิ่ม damage ให้มันนะครับจากเดิมรู้สึกจะเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แหละนะครับกลายเป็น 250% นะครับแล้วก็ยังเพิ่ม ignore defense ด้วยนะครับก็คือไม่สน def นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสติด death อยู่นะครับเหมือนเดิมนะฮะเอ๊ะใช่ไหม ใช่นะครับ skill ล่างก็ยังมีโอกาสติด death ด้วยนะฮะนี่
신의 이름으로.
ป้างยิงแสกหน้านั่นเองนะครับ skill บนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่ม เปอร์เซ็นต์นะครับความรุนแรงมากขึ้นเป็นถึง 400% เลยนั่นเองนะครับก็คือยิงทีต่อไปนี้จะหน้าแหกนะครับปังปังปังไอ้หยะไอ้หยะ นะครับตามนี้เลยก็คือสรุปแล้วเอสปาด้าเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ทั้ง2 skill เดี่ยวให้ด้วยนะฮะ skill ล่างเนี่ยก็ยังเพิ่มignore defense ให้ด้วย หรือว่าไม่สน def นั่นเอง นะครับสิ่งที่แลกมาก็เหมือนคารอนนะครับก็คือ cooldown เพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับโอเคก็ จบกันไปสำหรับเอสปาด้านะครับคือผมชอบมากตรงที่มันเพิ่มบล็อก 100% ให้ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าการตีมังกรของเรานะครับเอสปาด้าจะยืนถึกทนนานขึ้นนะครับใส่ 2 เลือดได้สบายๆนะครับบล็อก 100% นะครับการที่มีเอสปาด้ายืนอยู่ก็คือทำให้โดนเวทเบาลง 50%นะครับทีมก็จะยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะปราบมังกรได้อย่างชิวๆนะครับโอเค นี่ก็คือทั้ง 2 ตัวนะครับที่รีเมค skill กันไปแล้วนะครับมีผลแล้วนะครับผมไปลองมาแล้วนะครับแจ่มมากเลยชอบมากเลยทีเดียวนะครับล่ามังกรรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นทั้ง 2 ตัวเลยนะครับมีกิจกรรมด้วยนะครับ2ตัวนี้ผมเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บอันดับแรกนะครับถ้าเกิดเราได้นะครับคารอนหรือว่าเอสปาด้าเนี่ยนะครับ4-6 ดาวนะครับ เราจะได้รับ 70,000 โกนะครับก็คือเงิน 70,000 นั่นเอง นะครับ กิจกรรมต่อไปก็คือถ้าเกิดนะครับเรา rank up นะครับหรือว่าเลื่อนดาวเนี่ยครับเอสปาด้าหรือว่าคารอนเนี่ยนะครับจาก 4 ดาวเนี่ยขึ้นเป็น 5 ดาวหรือ 6 ดาวก็ได้นะครับขอแค่เลื่อนขั้นสักตัวหนึ่ง นะครับก็จะได้ใบสุ่มอุปกรณ์ 5 ดาวถึง 6 ดาวนั่นเองนะครับและสุดท้ายถ้าเกิดเรา LB นะครับหรือว่า ข้ามขีดจำกัด นะครับเอสปาด้าหรือคารอนเนี่ยอย่างน้อย 1 ตัวนะครับจะเป็น30เป็น32 ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับก็จะได้ใบเลือกนะครับอุปกรณ์นะฮะ6ดาวที่เป็นของเนียของเอสปาด้าของซีกอะไรพวกเนี้ย นะครับผม ไม่แน่ใจผมมีไหมผมเปิดให้ดูไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิด ผมน่าจะ EVO ทิ้งเล่นไปหมดแล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับโอเคก็ เสร็จสิ้นกันไปสำหรับการรีเมคนะครับ2ตัวเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งลงมังกรนั่นเอง นะครับโอเค อันนี้แถมให้นะครับข่าวล่าสุดก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยนะครับผมเพิ่งไปดูโพสต์ล่าสุด นะครับก็ถือว่าแจ่มมากเพราะว่านะฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม มันนะครับมันจะปรับสไปซ์นั่นเองนะครับก็
심판의 시간이다.
มีข่าวคราวล่าสุดมาแล้วนะครับว่าการปรับสไปซ์เนี่ยนะครับก็จะปรับให้นะครับ status น้ำแข็งหรือว่าสถานะน้ำแข็งเนี่ยติด frozen เนี่ยนะครับสามารถตีเข้าแล้วนะครับเราไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่สไปซ์จะแช่ใครแล้วมันตีไม่เข้านะครับจะถูก แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือน้ำแข็งติดแล้วยังตีเข้านั่นเองนะครับรวมถึง skill เดี่ยว skill หมู่เนี่ยนะครับได้ปรับเป็น triple ทั้ง 3 อันเอ้ยทั้ง 2 อันสินะครับแต่ก็มีข้อเสียแลกเปลี่ยนเข้ามาก็คือสไปซ์จะไม่มีการสถานะอีกต่อไปแล้วนะครับก็คือจะกันสถานะให้ตัวเองคนเดียว3 turn นะครับจะไม่มีการให้เพื่อนแล้วนะครับแล้วก็จะเอา buff cri 40% ออกนะครับแต่แลกมาด้วยนะครับถ้าใครตีสไปซ์นะครับด้วยการโจมตีธรรมดาหรือว่า skill ก็ตาม นะครับ คนที่ตีเข้ามาเนี่ยจะมีโอกาสติดแช่แข็งซะเองนะครับคือสไปซ์เนี่ยโดนตีปุ๊บเขาติดแข็งนะครับใครตีสไปซ์มาเนี่ยติดแช่แข็งนะครับมีโอกาสติดซึ่ง โกงนะครับผมว่ามันโกงมากเลย นะครับโอเคก็ อันนี้ก็เดี๋ยวเป็น อัปเดตต่อไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขายังไม่ final มานะครับว่าจะมีการปรับ เดี๋ยว ยังไงดีเดี๋ยวอัพ patch เข้ามาจริงๆแล้วนะครับเราจะมารีวิวของจริงให้ดูกันว่ามันจะ ทางไหนนั่นเอง นะครับโอเคจบกันไปนะครับ นะฮะโอ้ย ยังตึงๆตึงๆนะครับสักครู่นะฮะ โอเคนะครับมาต่อกัน นะครับโอ้ตื้อสไปไปแล้วมาต่อที่นะครับ dungeon พิเศษ นะครับที่เปิดขึ้นมานะครับตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู่นแล้วนะครับซึ่งเป็นคลิปที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับว่าเล่นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นเซตที่2นะครับก็คือเซตแรกเนี่ยนะฮะมันจะเป็นพวกตัวฮีโร่ล่ามังกรนะครับอย่างเช่นคารอนซีกนะครับเอสปาดาเซอินแล้วก็เบลิก้านะครับก็คือจะมีโอกาส drop ไอ้พวกตัวนั้นนะครับตัวในดันเนี่ยระดับ5ดาวนะครับนั่นเองนะถ้าเป็น normal ล่ะ เป็น normal ก็เป็น4ดาวนั่นเองนะครับฮีโร่ก็จะศัตรูก็จะมาน้อยกว่านะครับแต่ก็ถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้ที่เป็นแร่ทองนะครับเอาไปขายได้เงินนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเป็นรอบ2นะครับเซต2เนี่ยเป็นเซตของเขาเรียกว่าฮีโร่ที่ popular นะครับใน arena นั่นเองนะครับก็จะมียูชิน นะครับมีน้องเสี่ยว ไม่ใช่น้องเสี่ยวน้องเสี่ยวเกี้ยวพูดไม่จบ นะครับมีแบ็คโรสนะครับแล้วก็มีกีพลังนั่นเอง นะครับซึ่งถามว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังฮิตอยู่แค่2ตัวเลยนะผมว่าตอนนี้ก็มีน้องตุ้มนะครับที่ฮิตอยู่แล้วก็ มีกี่พลังนะครับผมก็ยังใช้อยู่นะครับขึ้น 4,900 ได้สบายๆนะครับส่วนยูชินกับแบ็คโรสเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นแล้วนะเอาจริงนะครับยูชินก็เอาไว้ส่วนมิงมิงเท่านั้นเอง นะครับก็เป็น dungeon พิเศษที่เปิดขึ้นมานะครับ1อาทิตย์ อัปเดต patch ครั้งหน้านั่นเอง นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้ให้นะครับวิธีการลงนั่นเองนะครับค่อยว่ากัน นะครับ พูดถึงน้องตุ้มนะครับเราก็มี สิ่งใหม่มานำเสนอนั่นเองนะครับก็คือ เอ้ยหูฟังผมเป็น ปุ่งๆตลอดเวลานะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะมาต่อกันนะครับผมเข้าผิดอัน Costume นะครับก็คือมี costume มาใหม่ทั้งหมด6ตัวนั่นเองนะครับ3ตัวแรกเนี่ยเป็นที่เข้ามาสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือ
더 이상
ตัวแรกนะครับเป็นเฟิงเยี่ยนนะครับเน่ตัวนี้นะครับเท่มากๆเฟิงเยี่ยนนี่
지지 않 는다. 더 이 상 지지 않 는다.
cos แบบบอยแบนด์ตลอดเกาหลีตลอดเท่มากนะครับเสียดายมันไม่ค่อยนิยมนะฮะเสียใจมากไม่งั้นเนี่ยปั้นแล้ว cos เท่ทุกตัวน่าซื้อมากนะครับตัว2คือเซอินนะครับยังคงความ เจ้าแม่แห่ง costume ไว้ได้นะครับเพราะว่ามันฮิตแล้วก็ทุกคนน่าจะใช้
임 무 완료.
นะครับนี่ชุด Crimson Feature นะครับเท่มากเป็นสีแดง อันนี้เป็นทีม Red นะครับทีม Red นะทีมเวเลอร์ <laughs> นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นน้องพิน
잡음이
นะครับอยู่ไหนอะ
잡음이 잡 음이 사라 졌군 요.
นี่น้องพินนะครับสีแดงเป็นตัวถักเปียนะครับมุ้งมิ้งน่าดูนะครับยังคงคอนเซปต์นมล้นเหมือนเดิมนะครับพินดูเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็น 3 ตัวนะครับเซต Crimson นะครับก็เป็นทีมเวเลอร์นะครับทีมแดง <laughs> นั่นเองนะครับและในอาทิตย์ล่าสุดที่เข้ามานะครับก็มีอีก 3 ตัวเข้ามานั่นเองนะครับก็คือ 1 น้องตุ้มนะครับนี่ชุดนี้โอ้โหโคตรน่ารักเลยนะครับถ้าไม่นับชุดหมีนะครับเนี่ยผมว่า
소 녀보 다 약 골이시 군요. 소녀보 다 약 골이시 군 요.
ชุดหมีนี่เฉยๆไปเลยนะผมไม่ได้ซื้อด้วยนะครับโอ้โหเจอชุดฟ้านี่แบบ
소 녀보 다 약골 이시군 요.
สุดยอดน่ารักมากๆนะครับผมซื้อแน่นอนนะครับว่าแล้วก็ซื้อเลยดีกว่านะครับ นี่ซื้อสดๆเลยนะครับใส่ด้วยอ๋อน่ารักโคตรๆนะครับอันนี้ก็เป็นทีมมิสติกนะครับสีฟ้า
소 녀보 다 약골 이 소녀보 다 약골이시군요.
<laughs> นะครับตัวแรกตัวที่2นะครับเป็นพีดำนะครับผมไม่มีพีดำสักตัวนี่ตัวนี้นะครับ
내 실력 어 때?
พีดำก็เป็นอีกตัวที่ชุดเท่มากเลยดูธนูสิดูชุดแบบโคตรเจ้าชายนะอันนี้เป็นเซตแอชัวนะครับแอชัว นะครับสุดท้ายเป็นแบ็คโรสนะครับแบ็คโรสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ผมรอมาตลอดนะครับผมชอบชุดนี้มากนะครับซึ่งมันเพิ่งเข้ามาตอนที่แบ็คโรสมันตกกระป๋องไปแล้วนะผมไม่ได้ใช้แล้ว
그 대 심 장에
นะครับดูก้นนั่นสินะฮะตึงดึงตึงดึง นะครับยังคงคอนเซปต์นะครับเหมือนน้องพินนะครับก็เป็นเซตอาซัวนะครับตัวที่3นะครับเป็นทีมมิสติกสีฟ้า 3 ตัวนั่นเองนะครับก็คือมีสีแดงมา 3 ตัวนะครับก็คือเฟิงเยี่ยนเซอินแล้วก็น้องพินนะครับสีฟ้าเพิ่งอัปเดตเข้ามา 3 ตัวก็คือน้องตุ้มเฟิงบีดัมนะครับแล้วก็แบ็คโรสนั่นเองนะครับก็ลด อยู่ 20% ตาม step คอนเซปต์ของมันเหมือนเดิม
그 대 심
นะครับนี่ลดอยู่เท่านี้
그 대 심장에
นะครับก็ใครชอบไปเรียนไปสอยกัน นะครับโอเค costume ก็ผ่านไปนะครับมาต่อกันที่ กิจกรรมใหม่นะครับก็คือกิจกรรมทอยเต๋านะครับแล้วก็เดินตามช่องเหมือนเล่นเกมแบบ อะไรอะงูอะเกมงูนะครับก็ทอยเต๋านะครับนี่วิธีการเล่นก็คือนะครับเราต้องทำภารกิจแต่ละวันนะครับให้ครบนะครับมี 3 ภารกิจนะครับภารกิจแรกก็คือต้องลง adventure ผจญภัย 5 รอบนะครับหรือว่าลงมังกร 1 ตัว นะครับก็จะได้ตั๋ว1ใบนะครับภารกิจที่ 2 ก็คือต้องลง arena 5 รอบ หรือว่าลง guild war 1รอบ หรือว่าลง Castle Rush ตีปราสาท1รอบนะครับภารกิจนี้นะครับสะสมได้ 2 ครั้งนะครับก็จะได้ตั๋ว2ใบนั่นเองนะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับให้ลงหอคอย นะครับไม่สิ้นสุด 5 รอบนะครับหรือว่าห้องเงินก็ได้ หรือว่าจะเป็น dungeon ประจำวันนะครับพวกธาตุหรือว่าเงินอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็ลงไปแล้วก็จะได้แลกตั๋วนั่นเองนะครับสรุปแล้วเนี่ยวันหนึ่งนะครับเราจะได้ตั๋ว4ใบ นะครับพอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็มากด collect ticket นี่เห็นไหมว่าตั๋วจะถูกเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับผมลองกดรับเพิ่มให้ดูกดอีกนะครับอันนี้พอดีผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับผมรับกดรับได้เลย นะครับ พอกดรับเนี่ยเห็นไหมตั๋วมันจะขึ้นมาเป็นสีแบบเข้มๆขึ้นมานะครับตอนแรกมันจะเป็นสีจางๆนะกดรับอันสุดท้ายปุ๊บนี่ก็คือตั๋ว4ใบนะครับที่เราจะสะสมได้สูงสุดต่อวันนะครับถามว่าตั๋วแล้วแลกมาทำอะไรอ่ะนะครับแลกมาเพื่อเดินกระดานข้างล่างนี่นะครับนี่เห็นไหมนะครับเหมือนเกมทอยเต๋าอ่ะผมกด use นะครับปุ้งก็จะบอกว่าผมเดินได้1ช่องนะครับเหมือนทอยลูกเต๋านั่นเองกระดึกโอ้ได้10แจ <laughs> เศร้าจัง นะครับอ่ะผมก็ใช้ตั๋วไปแล้ว1ใบของวันนี้นะครับผมใช้อีกนะครับตั๋วใบที่2เอ้ยเดินไป2ช่องปั๊บเฮ้ย ใบสุ่มฮีโร่6ดาว <laughs> อุ้ยโชคดีโชคดีนะครับอันนี้ผมเดินรอบ2แล้วนะครับขึ้นแลบ2นะครับอันนี้แลบแรกผมผ่านไปแล้วนะครับขึ้นแลบ2โอ้โหแลบแรกนี่ได้ของห่วยมากไม่อยากจะบอกนะครับโอ้ยแลบ2โชคดีได้ฮีโร่6ดาวด้วยนะฮะ ปั๊บกดอีกนะครับผมก็อันนี้รอบนี้ได้3ช่องปุ๊บได้ใบสุ่มฮีโร่3-6ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็เดินครั้งสุดท้ายของวันนี้นะครับ2ช่องเอ้ยข้าม gem ไปแล้วผมอยากได้ gem ฮือเศร้า นะครับก็ได้เป็นเงิน10,000นั่นเองนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราจะเดินได้4รอบนะครับโดยจากการใช้ตั๋ว4ใบ นะครับก็การ complete แต่ละรอบเนี่ยหรือว่าเดินครบเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาแลกเป็นโควต้าข้างล่างได้อีกนะครับเป็นกิจกรรมต่อยอดขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับรอบแรกเนี่ยเราจะได้ใบเลือกอาวุธหรืออุปกรณ์นะครับป้องกันเนี่ย ของ Seven Knights นะครับ1ใบนะครับเวลากดอย่างเงี้ยผมเดินครบ1รอบครับผมสามารถกดเคลมได้แหละนะครับเพราะผมผ่านเงื่อนไขแล้ว สังเกตไหมครับว่าผมจะใกล้ครบรอบที่2แล้วพอผมเดินผ่านปุ๊บผมก็จะมาแลกตัวที่2ได้นะครับก็คือ2รอบปุ๊บจะได้ใบ ตัวนางฟ้ารีอานะครับเอาไว้ปลดล็อกนะครับช่อง อาวุธหรือว่าเครื่องป้องกันช่องที่2ตัวเจาะนั่นแหละนะครับมันคือตัวเจาะนั่นเองนะครับแล้วถ้าผมเดินครบ3รอบนะครับผมก็จะได้ตัว LB นะครับหรือว่าตัวข้ามขีดจำกัดนางฟ้าฟีน่านั่นเอง นะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ผมว่าคุ้มนะครับได้ไอตัวฟีน่าผมว่านี่ก็คุ้มมากแหละนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็ไปสุ่มดวงเอานะครับไปลุ้นเอาว่าจะได้ของดีไหมนะครับที่มีดีๆก็เนี่ย gem 6ดาวนะฮะมีใบท่า4ดาวนะครับมีฮีโร่6ดาวแล้วก็มี gem พูดไปแล้วสิก็มีทั้งหมด3อันแหละนะครับที่ผมว่าแจ่มนะครับที่เหลือก็เฉยๆนะครับก็ลุ้นดวงกันไปนะครับว่าจะตกช่องไหนบ้างนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้ยาวไปถึง29กันยานะครับค่อยๆทำได้สบายๆนะครับโอเคกิจกรรมนี้ผ่านไปนะครับมาต่อกันที่ Summon Shop นะครับก็คือต่อไปนี้เนี่ยนะครับการ Summon ฮีโร่11ใบเนี่ยแพ็ค10บวก1ใบเนี่ยนะครับมันจะการันตีอย่างน้อย3ใบแล้วนะครับใบทองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือต่ำสุดก็คือซวยสุดได้ใบทองใบกลางใบเดียวใช่ไหมซึ่งรู้สึกว่ามันห่วยแตกมากครับทางเกมก็เลยปรับให้นะครับกลายเป็น3ใบแล้วนะครับการันตี3ใบทองแน่นอนนะครับก็ให้เรามีหวังขึ้นมาหน่อย นั่นเอง มาต่อกันที่นะครับ กล่องโคอี้นะครับก็ได้มีการปรับรางวัลเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ ปรับมาทั้ง3อันเลยนะ กล่อง S เนี่ยนะครับถือว่าแจ่มสุดแล้วผมว่านะครับเพราะว่ามันปลดพวกเงินกุญแจบ้าบอออกไปเงิน2 ล้าน 4กุญแจพันแจเนี่ยมันเอาออกหมดเลยนะครับ gem ก็หายไปนะครับใบอุปกรณ์ก็หายไปนะครับมันจะเหลือเพียงแค่4EM นะครับเนี่ย 4EM นะครับอันที่2นะก็คือพวก STO หลินลิโป้ นะครับมีหลินด้วยนะอยู่ในนี้นะครับOEM ก็คือ O Emperor ก็คือไทโอนั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับ Seven Knights Ticket นะครับก็คือSeven Knights 4-6 ดาวนั่นเองนะครับสุ่มไปเลยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น ห่วยสุดก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับ Emperor นะครับก็ถือว่ายังไม่ดีสุดนะเป็นรองดีสุดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอุปกรณ์ที่เป็นแบบ ขั้นสูงสุดอีกอันนึง นะครับก็ถือว่า ไม่ดีอะถ้าเกิดเรากดมาถึง S แล้วเนี่ยเราก็อยากได้ข้างบนถูกไหมก็ มันตัดของฟุ่มเฟือยออกทุกอย่างนะครับก็ซวยสุดก็คงได้อุปกรณ์นี่แหละนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตัวเจ๋งๆตัวแรนะครับก็ง่ายมากขึ้นนะครับก็เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะว่ามันอาจจะให้อันนี้ 95% ก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้นะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับก็ลองไปเปิดกันดูนะครับก็ปรับทุกกล่องนะครับผมคงพูดหมดไม่ไหวนะครับก็ลองดูว่ากล่อง A หรืออะไรบ้างนะครับกล่อง A ก็จะมี เหมือนกันนะครับไอ้3อันบนเนี่ยก็จะเหมือนกล่อง S เลยนะครับแต่มันจะมีอะไรอื่นๆแทรกขึ้นมาอีกมากมายนะครับมีใบเลือกธาตุ5ดาวนะครับมีใบไอ้ gem Seven Knights นะครับเลือกได้นะครับอยู่นี่นะครับแล้วก็โฟลอร์ดอยู่นี่นะครับมีพวกตัวเจาะนะครับตัวฟีตัว LB นะครับนางฟ้าฟีน่านะครับมีใบเลือกฮีโร่6ดาวนะครับแล้วก็มีเงินอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งโอกาสเนี่ยถือว่ามันมีอะไรแทรกอยู่เต็มเลยนะครับก็เราอยากได้3อันบนแล้วเนาะก็ ถ้าเป็นไปได้ก็กดให้ถึง S ดีกว่านะครับแต่ก็ถ้าได้อุปกรณ์ก็อย่าร้องไห้นะ <laughs> สุดท้ายกล่อง B นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รางวัลของมันก็จะดีขึ้นนิดนึงนะครับจาก5ดาวเป็น6ดาวอะไรเงี้ยจาก4ดาวเป็น5ดาวนะครับมันก็จะอัปเกรดให้ก็เป็นตามนี้แล้วกันนะครับที่เห็นก็กล่อง B ก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับสายที่ไม่ได้กดบ่อยก็เอากล่อง B ไปกดฟินๆขำๆก็ได้หาตัว LB หรือหาตัว6ดาวก็ดี นะครับแต่ก็กล่อง S เนี่ยแจ่มสุดแล้วนะครับโอเคก็ผ่านกันไปสำหรับเรื่องของการปรับรางวัลโคอี้นะครับ กล่องกาลเวลานะครับ Time Chest นี่ข้างบนนี่ที่เป็นน้องเมย์กระดุกกระดิกเนี่ยนะครับนี่ก็มีเหมือนเดิมนะครับทุกๆการอัปเดตนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปตลอดเลยนะครับมันจะมีมากดได้6ครั้งนะครับครั้งแรกได้50แจครั้ง2ได้ เงินเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วว่า50,000ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับครั้งที่3ได้เป็นตัวคริสตัลนะครับครั้งที่4ก็ได้เป็น50แจแล้วก็เงินอีกรอบหนึ่งนะครับครั้งสุดท้าย6ครั้งที่6ก็จะเป็นคริสตัล5ดาวนั่นเอง นะครับโอเคก็เป็นกล่องที่ให้รับ6ครั้งทุกๆครั้งที่อัปเดตมันก็จะมีของวนอยู่แบบเดิมนะครับโอเค ต่อกันที่กล่องเมนะครับนี่ ผมยังไม่ได้กดวันนี้เพราะรอเอามากดให้ดูนะครับก็เป็นกล่องที่คุ้มค่าที่สุดที่ถ้าใครเล่นมานานแสนนานผมเล่นมาจะปีเนี่ยนะครับก็ซื้อแต่กล่องนี้ตลอดนะครับไม่เคยพลาดเลยนะครับผมก็เติมมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับก็ ใครสนใจก็เติมกับผมได้นะครับซิปมาได้หลังไมค์ผมกดทุกสัปดาห์นะครับกดตลอดนะครับไอ้แพ็คเนี่ยกดมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกล่องแล้วนะครับเยอะมากจริงๆนะครับคุ้มค่าสุดๆนะครับ1,650 บี้นะครับแล้วก็กี่ part อะนะ80 part ป่ะเนี่ย นะครับไม่ใช่สินะประมาณ100 part นะถ้าจะไม่ผิดพอดีผมซื้อไปแล้วมันก็เลยจะไม่โชว์ข้อมูล นะครับก็ ถูกและคุ้มค่ามากๆนะครับต้องรอกด25วันนั่นเอง นะครับต่อไปเป็นเรื่องของขวัญอลิสนะครับเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับมันจะเป็น gem ถ้าจำไม่ผิดนะสัปดาห์นี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นใบเลือกฮีโร่นั่นเอง นะครับรวมถึงพวกไอเคข้าวพวกนี้ด้วย นะฮะ อัตราการ drop ฮีโร่นะครับก็เพิ่ม rate นะครับเป็นหลินกับเทโอแล้วนะครับเทโอเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาเมื่อวานเนี่ยนะครับที่มันอัพ patch เข้ามาล่าสุด นะครับก็จริงๆเป็นหลินตัวเดียวนะครับมาตั้งนานแล้วก็รอบนี้เพิ่มเทโอเข้ามาให้ด้วยนะครับก็ใครอยากได้ก็ไปกดซะ นะครับสุดท้ายน่าจะเป็นกิจกรรมนะครับก็แจกเงิน777เฮ้ย 77,777 โกนะครับทุกวันนะครับเป็นเวลา3วันก็แค่ login เข้ามาเล่นเกมมันก็จะส่งเข้ามาให้ในจดหมายนั่นเอง
보 관기 간을 꼭 확 인하세요.
นะครับ ผมกดรับไปแล้วอันนี้เป็น 10,000 ที่ผมได้จากการเดินตารางเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยนะครับพวกเนี่ยใบฮีโร่6ดาวที่ผมได้จากกิจกรรมปักกี้นี่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนคิดว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนการหมดแล้วพอดีผม ทำคลิปแล้วก็ อัปเดต patch ทีเดียว2 patch รวดเลยเพราะว่าควบรวมกับอาทิตย์ที่ผมอยู่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับคิดว่าน่าจะครบถ้วนกระบวนการเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมลองเช็คในนี้ดูว่ามันครบหรือยังนะฮะ อยู่ไหนนะ กิจกรรมพวกนี้ที่ผมรีวิวนะครับก็มาดูตรงนี้ได้หมดเลย นะครับที่ผมเคยบอกตลอดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม คารอนกับเอสปาดาที่ผมเล่าไปนะครับเรื่องรีเมคแล้วก็ได้ของด้วยอันนี้เป็นหลินนะครับก็คือที่ผมบอกว่าไอ้777เมื่อกี้นะครับรอบสุดท้ายกิจกรรมสุดท้ายที่ผมพูดไปนะครับอันนี้เป็น costume ใหม่นั่นเอง นะครับอันนี้เป็น drop rate นะฮะ Alice Gift นะครับ Guild War นะครับ Seven Knights Contest Costume นะครับก็ไปโหวตกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมตารางหมากรุกที่เดินเดินเมื่อกี้นะครับทอยเต๋า นะครับอันนี้เป็นดันใหม่นะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็โอเคคิดว่าเรียบร้อยนะครับก็ผมขอติดค้างคลิปนี้ไว้1คลิปนะครับเดี๋ยวไปลงให้ดูกันว่าจะผ่านไอ้พวกแก๊งนี้ได้ยังไงนะครับแบบชิวๆกัน นะครับโอเคคลิปนี้ก็เรียบร้อยครบถ้วนกระบวนการนะครับสำหรับ patch รอบล่าสุด2 patch นะครับที่ผ่านมาผมควบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็ ต้องขออภัยที่หายไปนานนะครับก็ไปเที่ยวพักผ่อนมานะครับตอนนี้ก็กลับมาจัดประจำการนะครับทำคลิปให้ดูกันทุกวันนะครับเหมือนเดิมแน่นอนนะครับโอเคก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Seven Knights นะครับแล้วว่าเกมอื่นๆด้วยนะครับที่ผมจะเล่นนะครับเช่น Overwatch หรือว่า Dead by Daylight อะไรเงี้ยนะครับแน่นอนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
빛의 뜻을 섬길라.